อย่าเล่นสิสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูขวัญวันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับตัวเลข ตัวเลขนะคะ แต่ก่อนจะเรียนคุณครูมีเพลงหนึ่งเพลงมาฝากเด็กๆชื่อเพลงว่า เพลงนับเลข เด็กๆเดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ อ่านตามคุณครูก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงกันพร้อมหรือยังคะ อ่านตามคุณครูนะคะ เร็วเข้าสิ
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 นับดีๆนับให้ดัง
นับดี นับให้ดัง
ๆนกฝูงหนึ่ง
นกฝูงหนึ่ง
มากมายเสียจัง
มากมายเสียจัง
นับดัง
นับดัง
ๆนับให้ดี
นับให้ดี
ๆคราวนี้เดี๋ยวเราจะหนึ่งรอบเด็กๆนั่งตัวตรงก่อน แล้วก็อ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ เร็วเข้าสิ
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 นับดีๆนับให้ดัง
นับดี นับให้ดัง
ๆนกฝูงหนึ่ง
นกฝูงหนึ่ง
มากมายเสียจัง
มากมายเสียจัง
นับดังๆนับให้ดี
นับดัง นับให้ดี
ๆหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คราวนี้คุณครูจะร้องเป็นเพลง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีท่าด้วย แต่เดี๋ยวครูร้องเป็นเพลงให้ฟังก่อน เด็กๆฟังครูร้องนะคะ เร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีดีนับให้ดังดังนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจังนับดังดังนับให้ดีดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคราวนี้เดี๋ยวเราจะมีท่าด้วย เราจะมีท่าประกอบเพลง เร็วเข้าสิ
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 นับดีดี
นับดี
นับให้ดังดัง
นับให้ดังดัง
นกฝูงหนึ่ง
นกฝูงหนึ่ง
มากมายเสียจัง
มากมายเสียจัง
นับดังดัง
นับดังดัง
นับให้ดีดี
นับให้ดี
เอามือขึ้นมาค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทำได้ไหมคะ คราวนี้เราร้องเป็นเพลงเลยทำท่าพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เร็วเข้าสี่เร็วเข้าสี่นับดีดีนับให้ดังดังนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจัง นับดังดังนับให้ดีดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาใหม่นะคะ อีกรอบหนึ่งพร้อมยังคะ คราวนี้ต้องทำทุกคนนะ พี่ไปนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อนเราจะเป็นตัวเลขกับเป็นนก เร็วเข้าสี่เร็วเข้าสี่นับดีดีนับให้ดังดังนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจัง นับดังดังนับให้ดีดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ คราวนี้จบไปแล้วนะคะกับเพลงของเราชื่อเพลงว่าเพลงนับเลข เด็กๆรู้จักตัวเลขไหมคะ ไหนเด็กๆเราบอกคุณครูสิเด็กๆรู้จักตัวเลขอะไรบ้าง
เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขสิบ
เก่งมากตบมือตัวเองหน่อยค่ะ เรารู้จักตัวเลขหลายตัวเลยใช่ไหมคะ ตัวเลขสามารถบอกจำนวนให้เราทราบได้ว่าสิ่งของมีจำนวนเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขที่เด็กๆบอกมาเมื่อกี้ อันนี้เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
เลขสอง
เลขสอง
เลขสี่
เลขสี่ เดี๋ยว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 ยังเลยยังเลยยังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติดเลขอะไรคะ เลขห้า
เลขหก
ห ก เดี๋ยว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  เจ็ด ยัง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  เอ้าใช่เหรอ แปดอยู่ไหนเอ่ย แปดอยู่นี่ เลขอะไรคะนี่เลขอะไรนะ แปด
เลขเจ็ด เลข
เลขเก้าอยู่ไหนนะ ใช่ไหมคะ อันนี้คือเลขเก้า อันนี้เลขเก้าเดี๋ยวคุณครูให้ดูใหม่นะคะลูก แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเรามานับกันใหม่ เมื่อกี้เลขสลับกันแต่เราก็จำได้ คราวนี้เรามาดูนับใหม่ค่ะ เลขหนึ่ง สอง ใจเย็นๆใจเย็นไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ห้า หก เจ็ด แปดแหม ดก่อนแปดก่อน เก้าแล้วก็10เห็นไหมตัวเลขเด็กๆจำได้เด็กๆจำตัวเลขได้ใช่ไหมคะ คราวนี้คุณครู น้องขยับลงไปก่อนลูกคราวนี้คุณครู มีภาพมีรูปภาพแล้วก็จะให้เด็กๆช่วยกันนับจำนวนรูปภาพแล้วเด็กๆก็ออกมาหยิบตัวเลขให้คุณครู เด็กๆทำได้ไหมคะ
ทำได้
เดี๋ยวเรามาดู คราวนี้นั่งตัวตรง เดี๋ยวเรามาดูภาพก่อนนะ หาก่อนหาก่อน อะไรดีนะ ภาพอะไรคะลูก ภาพนก เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับจำนวนนกว่ามีนกกี่ตัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
นกมีกี่ตัวคะ8ตัว ใครรู้จักเลข8บ้าง อ่ะ number one โมเดล number one number one มาหยิบเลข8ให้เลข8ให้คุณครูสิคะลูก แล้ว number one ก็หันให้เพื่อนดูถูกไหมคะ เดี๋ยวเรามาดู ถูกต้องเลข8ตบมือให้ number one หน่อยค่ะเก่งมาก ต่อไปต่อไป รูปอะไรคะ เรามานับกระต่ายค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นับพร้อมๆกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
กระต่ายกี่ตัวคะ10ตัว โอ้ number two ยกไวมากอ่ะ number two มา number two โมเดล number two เลข10อยู่ไหนคะเลข10แล้วหันไปเพื่อนดูค่ะ number two หยิบถูกไหมเรามาดูสิ อ้าวถูกต้องเลข10มีเลขอะไรกับเลขอะไรคะเลข1กับเลข0ตบมือให้ number two ค่ะเก่งมากเลย ต่อไปต่อไป อะไรดีนะนี่ดีกว่านี่ดีกว่า อ่ะ อ่ะ รูปอะไรคะ รูปรถรถมีกี่คันช่วยกันนะค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
เท่าไหร่คะ อันนามาค่ะอันนายกมือก่อนเลยเมื่อกี้อันนามาดูซิเลข3อยู่ไหนนะ แล้วอันนาก็หันให้เพื่อนดู ถูกไหมลองดูซิ ถูกต้องตรงนี้นาค่ะ เก่งมาก ต่อไปต่อไป ต่ ต่อไปต่อไป เราไม่คุยกันเราไม่คุยกัน อันนี้ง่ายมาก ง่ายมากเลยเนี่ย
หนึ่ง
เดี๋ยวครูขวัญเอาคนที่เขายังไม่เคยออกบ้างนะ อ่ะ นาวินนาวินมา ไหนไหนก็นาวินยกมือเอาเร็วเร็วอ่ะเอามือลงก่อนมือลงก่อน ไหนดูซิเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนหาให้เจอแล้วก็เอาให้เพื่อนดูซิ ถูกไหมคะ ถูกต้องตัวอะไรนะ หมู เลขหนึ่งเลขหนึ่งเก่งมากตรงให้นาวินนาวินชนะ ต่อไปต่อไปต่อไป
ตัวที่นั่ง
อ่ะปลาวาฬเรามานับว่ามีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กี่ตัวคะ
หก
หกตัว ใครรู้จักเลขหก
เลข
เจ้านาย เจ้านายมา number two นั่งดีๆค่ะเพื่อนจะเดินค่ะมาเจ้านาย ปลาหกตัวลองดูซิเลขหกอยู่ไหน เลขหกหน้าเหมือนโค้งโค้งป่องๆเลยอะเอาลองหยิบมาสิหยิบมาให้เพื่อนดูสิอ่ะดูเจ้านาย เจ้านายหยิบเลขหกมาถูกไหมถูกต้องนี่เลขอะไรเจ้านายเลขหกตบมือเจ้านายค่ะเก่งมากมีอีกมีอีกมีอีก
แล้ว
คราวนี้เป็นรูปเต่าเดี๋ยวเรามานับจำนวนเต่ามีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่
กี่ตัวคะ
สี่
สี่ตัวอ่ะชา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 มาชาชายกมือชาชาไหนเลขสี่เลขสี่เลขสี่หยิบมาเลยค่ะ ให้เพื่อนดูค่ะให้เพื่อนดูถูกไหมคะลูกชาชานี่คือเลขสี่ตบมือชาชาค่ะเก่งมากโอ้ยชาชาเดี๋ยวเราเอาอีกสักหนึ่ง
สักหนึ่งเหรอ
สักหนึ่งใบ
แล้วก็ได้ไปดิ
อ่ะโอ้ยังไม่ได้นับเลยรู้ได้ไงเนี่ย
ปลา
อ่ะนับนับนับ
หนึ่งสองสามสี่
ห้าห้าห้าน้องปิ่นน้องปิ่นน้องปิ่นมาน้องปิ่นมาน้องปิ่นมาน้องปิ่นโอ้โอ้น้องปิ่นมาแล้วไหนเลขห้าคะไหนเลขห้าคะเลขห้าอยู่ไหนนะหยิบมาเอาให้เพื่อนดูค่ะ ถูกไหมคะถูกต้องตบมือให้น้องปิ่นเก่งมาก คราวนี้จะเปลี่ยนเป็นคุณครูจะชูบัตรตัวเลขแล้วใให้เด็กๆมาหยิบสิ่งของ หยิบสิ่งของนะคะ พร้อมไหมคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะสุ่ม รู้จักสุ่มไหมคะ เหมือนกล่องจุ่มนะ แต่อันนี้เป็นสุ่มตัวเลข ครูขวัญจะหยิบ อันนี้นะ อันนี้มีของตั้งอยู่บนโต๊ะ จะมีของตั้งอยู่บนโต๊ะนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆหยิบสิ่งของที่อยู่ตรงนี้แหละ ให้เท่ากับจำนวนตัวเลข สมมุติถ้าคุณครูหยิบเลข คุณครูชูเลขอะไรคะ
เลข
เลขสองเด็กๆจะต้องหยิบของกี่ชิ้น สองชิ้น อันนี้คือตะกร้าที่เราจะใส่ของเด็กๆหยิบเสร็จแล้วเด็กๆเอาให้คุณครูเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวก่อนนะ หาตัวเลขก่อน ได้ละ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 เป็นเลขอะไรนะ
เลขแปด
อะไรเลขอะไรสี่โอ้ตกใจหมดเลยเอาอันนาอันนาบอกว่าเลขสี่อันนาตอบคนแรกเลยอ่ะเอาเลขสี่เอาอันนามาหยิบตะกร้าอันนาหยิบของใส่ตะกร้าให้คุณครูสี่ตะกร้าอยู่ข้างล่างลูกตะกร้าอยู่ข้างล่างหยิบตะกร้านี่เอาตะกร้าใส่ของมาหยิบอะไรก็ได้ใส่มาสี่แล้วนับให้ครบนะครบหรือยังคะ
ครบแล้ว
เดี๋ยวเราลองมาดูเราลองมาดู นี่คือของที่อันนาหยิบมานะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไหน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 ถูกต้องไหมนับใหม่นับใหม่
หนึ่งสองสามสี่
ถูกต้องไหมโอ้ตบมือให้อันนาค่ะเก่งมากเดี๋ยวสุ่มใหม่สุ่มใหม่สุ่มใหม่ถอยลงไปหน่อยถอยลงไปก่อนถอยลงไปก่อนถอยลงไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนเดินออกมาไม่ได้อ่ะ
เลขสาม
เลขสามเดี๋ยวครูขวัญจะให้คนที่เขายังไม่เคยออกมาบ้าง เมื่อกี้เวป้าออกมายังลูกยังใช่ไหมฟันนี้ก็ยังไม่ออกใช่ไหมเอาฟันนี้มาก่อนนะเดี๋ยวเวป้าก่อนมานะเมื่อกี้นาวินออกมาแล้วไงอ่ะนี่ตะกร้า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 เลขสามหยิบของใส่ตะกร้าให้ครบสามชิ้นแป๊บนึงครับครบไหมไหนลองนับให้เพื่อนดูซิถูกไหมคะตบมือฟาริสเก่งมากต่อไปต่อไป ลูกหยิบอะไรก็ได้นะในตะกร้านี้นะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวให้เวป้าก่อนนะเวป้าเขาคอยคิวนานแล้วลูกเลขแปดเวป้ามาเวป้ามาหยิบใส่ตะกร้าเลย แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะแปดลูกใส่ให้ครบแปดหยิบอะไรก็ได้ใส่ไม้ครบแปดเลยเท่าไหร่แล้วนี่นับก่อน เอาสามแล้ว ใส่ไม้ครบแปดตัวค่ะ แล้วก็ใส่อะไรก็ได้ครบแปดเท่าไหร่แล้วล่ะเราใส่มาเท่าไหร่แล้วจำได้ไหมจำได้ไหม ลองนับใหม่สิ หกเอาครบไปยัง อ่ะยังไม่ครบเอาหยิบมาใส่อีกหกแล้วหกแล้วอะไรก็ได้โอเค ครบไปยัง อ่ะเรามาลองดูของเวสป้าได้มาแล้วอ่ะหันมานาวินเดี๋ยวเวสป้าจะนับให้ดูเอาเวสป้านับค่ะลูกหยิบแล้วก็วาง หนึ่งนับดังๆสอง สาม สี่ ห้า ไม่เป็นไรลูกหก เจ็ด แปดอ่ะครบไหมคะ ตบมือให้เวสป้าหน่อยค่ะแปดเก่งมากค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะเอาอีกนะคะลูก คราวนี้เป็นเลข ห้า เลขห้าเมื่อกี้พี่ไบร์ทออกไปยังเมื่อกี้พี่ไบร์ทออกมายัง อ่ะมาพี่ไบร์ทมา พี่ไบร์ทมา เลขห้าเลขห้า หยิบใส่ตะกร้าเลยห้าชิ้น
ตอนนี้เรามีออกไปแล้ว
เอาห้าไหนลองนับให้มาดูที่หยิบไปวางบนโต๊ะเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะดูค่ะนาวินซาชาหันมาดูค่ะถูกไหมคะห้า อ่ะเดี๋ยวเรามานับพร้อมกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เอาใหม่ค่ะดังๆ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เอาใหม่ค่ะดังๆ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ก็เมื่อกี้มีคนไม่ตั้งใจนับไงก็เลยต้องนับหลายๆรอบไง เอาห้าถูกต้องปรบมือให้ไบร์ทค่ะ ยังได้อยู่ใช่ไหมยังได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีใบงานให้ทำด้วยนะ ใช่จับคู่โยงเส้นจับคู่ภาพ อ่ะอีกหนึ่งตัว
หนึ่ง หก สอง
ตกลงเลขอะไรคะ
สอง
ใครดีนะน้องกุลดีกว่าน้องกุลให้น้องกุลออกมาบ้างน้องกุลออกมาบ้าง อ้าว น้องกุลน้องกุล น้องกุลมาเร็ว
ทุกคนบอกนะคุณ
น้องคุณหยิบของใส่ตะกร้าให้คุณครู2ชิ้น
แล้ว
หยิบเลยค่ะอะไรก็ได้
ไม่
อุ้ยเกือบ
บอกไว้แล้ว
<laughs> หยิบมาเลยใส่มาเลยค่ะ
ก็บอก
ใส่ในตะกร้าใส่ตะกร้ามา ไม่ใส่ก็ได้ครบไหมครบไหมครบไหมเรานั่งให้เพื่อนดูก่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกันนะ
หนึ่ง สอง
ถูกไหม
สอง
ถูกไหมคะ ตบมือน้องคุณค่ะ เก่งมากน้องคุณเก่งมาก เก่งมากค่ะลูก คราวนี้นั่งให้เรียบร้อยเดี๋ยวคุณครูจะมีงานให้เด็กๆทำ จะเป็นใบงานนะคะลูกจะเป็นใบงานนะคะลูก ใบงาน ใบงานแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะใบงาน
ใบงาน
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 ลืม
ใบงาน
มาแล้ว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 
ไหนไหนไหน
นี่ใบงาน โยงเส้น
โยงเส้น
จับคู่ภาพ
จับคู่ภาพ
ตัวเลข
ตัวเลข
ดูนะคะต้องทำยังไงอันนี้
ต้อง
ต้องทำยังไงนี้
นับเส้น
ต้องนับอะไรก่อน
ต้องนับภาพ
นับภาพก่อนแล้วก็ทำยังไงคะ
ระบาย
จับตัวเลขใช่ไหม
จับตัวเลขระบายสี
เรา มาดูตัวอย่างหนึ่งข้อก่อนนับลูกเต๋ามีกี่ลูก1 2 3 4 5ลูกเต๋ามี5เลข5อยู่ตรงไหน ไหนลองชี้สิ ถูกต้องเราก็ใช้ดินสอจับคู่แบบนี้เลยเข้าใจไหมคะ ทำได้ไหมคะ ทำได้เดี๋ยวครูจะแจกค่ะครูจะแจกงานแล้วก็เด็กๆไปนั่งทำที่โต๊ะต่อแถวมาต่อแถวมา
แจกให้คุณด้วยนะ
ต่อแถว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  รับไปงานแล้วก็ไปนั่งคอยที่โต๊ะนะคะ ขอบคุณครับขอบคุณครับไป เอาดินสอได้เลยค่ะลูกคนที่ได้งานแล้ว เอาดินสอแล้วก็ทำเองได้เลยนะคะเพราะเราเรียนแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวคุณครูจะไปดู
เอาตรงไหนเอาตรงนี้ค่ะ เอาตรงนี้มาแล้วเดี๋ยวก็เขียนที่
ระวังดินสอระวังดินสอทำได้เลยค่ะทำได้เลย เสร็จแล้วระบายสีให้ด้วยนะคะ
เจ๊ครับ
ขอบคุณค่ะ
เติมดินสอเรา
ลูกทำเองได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะไปเดินดู ลูกบิดนั่งตรงนู้นก่อนก็ได้
มาเสร็จ
ได้ดินสอแล้วไปทำได้เลย
ได้แจกทั้งนั้นแหละ
ทำได้เลย
คน
ดินสอหล่นลูก
เราคุณมาเล่นกับเราไหม
เดี๋ยวคุณครูดูของไว้ป้านถูกต้องหมดเลยไว้ป้านหยิบสีมาระบายสีได้
นี่
ค่ะ ค่ะทำเองเลยนะคะเพราะว่าเราเรียนแล้วเมื่อกี้เราเรียนแล้วเมื่อกี้เราต้องทำได้
นี่ทำยังไง
ทำยัง ไปเร็วมานั่งทำงาน
1 2 3 เอ๊ะเรามีตรงนี้มันได้
แทนคุณนั่งทำงานเลย เด็กๆรู้จักตัวเลขใช่ไหม รู้จักตัวเลขใช่ไหม
3 4 4 4 ไม่ต้องไปนับเลขสิมันไม่ได้บอก
ทำได้ใช่ไหมคะลูก ทำได้เห็นไหมครูขวัญบอกแล้วว่าตัวเลขเนี่ยสามารถบอกจำนวนได้ โอเค
อันนี้มันทำไม่ได้เลย ถูกหมด
ถูกหมด ถูกหมดก็ระบายสีได้เลย
ไม่ต้องเอาลังนกนะ ต้องเอาลังนกเพราะว่าถูกหมด
ระบายยางนกว่าถูกหมด
ใช่อันนี้
ไหนคะเลขสี่
ง่ายมาก
ถูกต้อง
ง่ายมาก
เอาง่ายมากเพราะว่าเรียนมาแล้วในเมื่อกี้ ไหนครูขวัญถามใหม่ที่สรุปแล้วตัวเลขมีเลขอะไรบ้างคะลูก มีเลขอะไรบ้างตัวเลขไหนบอกหน่อยสิ เลขอะไรบ้างตัวเลข ตัวเลขมีเลขอะไรบ้าง หนึ่งอะไรอีก สอง สาม โอเค วันนี้ตัวเลขมีเลขอะไรบ้าง หนึ่งอะไรอีก สองอะไรอีก สามแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ มีไหม ถูกไหมคะเอาแค่ห้า เดี๋ยวลองดูใหม่ อันนี้ลองดูใหม่ ลองดูใหม่ อันนี้ลองดูใหม่ ลองดูอันนี้ใหม่ กับอันนี้ลองดูใหม่สิ ว่าถูกไหม ของน้องปิ่นก็ลองนับใหม่อันนี้ ถ้าที่แบบ อันนี้ลองนับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆ เด็กๆฟังคุณครูก่อน เด็กๆเราบอกโอ้ยระวังคนด้วย เด็กๆบอกคุณครูมาก่อนเร็วว่าตัวเลขมีเลขอะไรบ้างแล้ว
เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลข 10
วันนี้เราเรียนแค่ 1 ถึง 10 นะคะลูก คนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาส่งคุณครู